ตรงนี้เมโทรมอลล์นะฮะสถานีพหลโยธินนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเหมือนที่เมโทรมอลล์สถานี สวนจตุจักรหรือเปล่าครับผม เนี่ยครับผม ซึ่งห้องน้ำเขาก็สวยนะก็ทำสวยห้องน้ำเนี่ยสีสันสวยเลยล่ะ นี่ทางเข้าเมโทรมอลล์นะ มี gift shop นะเริ่มแรกก็มี gift shop ก่อน และ ตรงนี้ก็ เป็นอะไรเนาะ ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็นี่เป็นศิลปะ art นะนี่สวยเลยล่ะ ฝั่งนี้นะสวยสวยสวย ใครชอบถ่ายรูปก็มาถ่ายกันนะ นี่มีให้คนมาวาดรูปวาดอะไรด้วยนะ ตรงนี้ เนี่ย
พยพูนสี
ศิลปินตัวน้อย เดี๋ยวเราดูนี่ก่อน นี่สวยเลยนะเมโทรอาร์ตนะครับผม สวยสวยตรงนี้ นี่ก็เมโทรอาร์ตนะ แล้วตรงนี้ก็ ให้มา วาดครับ นี่มีตุงมีเต็นท์มีนั่งวาด แบบพักผ่อนหย่อนใจได้นะ นี่ มาตรงนี้รับรองไร้ฝุ่นแน่นอนเพราะอยู่ชั้นใต้ดินนะผม นี่ตรงนี้ก็เป็นศิลปะ นู่นนี่นั่น เยอะเลย นี่ทำเล็บนะ ตรงนี้ก็ศิลปะอีกแล้ว เมโทรนี้เน้นศิลปะไม่เน้นขายของนะผม ซึ่งร้านมีน้อยกว่าเมโทรตรงนู้นนะ แต่ก็มีเช็ดนะฮะ ส่งของได้ นี่อเมซอนก็มีนะผมอเมซอนมีนะผม และนี่ก็ ลองสันนะ108ลองสันนะผม นี่ ตรงนี้ก็มีร้านอยู่นะ อันนี้คือร้านอะไรอ่ะ อันนี้ก็ไม่รู้นะอ๋อสตาร์บัคก็มีนะผม นี่ ตรงนี้ก็เป็น art เน้น art นะครับผมเมโทรมอลล์ตรงสถานีพหลโยธินนะครับผม นะครับ เมโทรมอลล์